ตัวอย่างข้อสอบหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ข้อใดกล่าวตรงกับวิสัยทัศน์ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มากที่สุด ตอบขอ มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกาย จิตใจสติปัญญา มีคุณธรรมจริยธรรมและมีวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต ข้อที่ สอง ข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับวิสัยทัศน์ของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอบคอ การผลิตแรงงานฝีมือเพื่อแข่งขันในตลาดแรงงานอุตสาหกรรม
ข้อที่สามข้อใดกล่าวถึงหลักสูตรได้ถูกต้องที่สุด
ตอบคอ แนวทางการจัดการเรียนรู้ที่กำหนดโครงสร้างเวลาเรียน สาระการเรียนรู้และผลลัพธ์ที่ผู้เรียนควรได้รับ ข้อที่ สี่ เป็นหลักสูตรการศึกษาเพื่อปวงชน ประชาชนทุกคนมีโอกาสได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาคและมีคุณภาพ ข้อความดังกล่าวเกี่ยวข้องกับข้อใดมากที่สุด
ตอบ ค หลักการของหลักสูตรแกนกลาง
ข้อที่ ห้า จุดหมายของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีทั้งหมด ห้า ข้อ ข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่หนึ่งในจุดหมายของหลักสูตร
ตอบงอมุ่งผลิตกำลังแรงงานให้พร้อมแข่งขันในตลาดโลกอย่างมีประสิทธิภาพ
ข้อที่ หก ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับองค์ประกอบของหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ตอบคอหลักสูตรประกอบด้วยคุณลักษณะอันพึงประสงค์ สมรรถนะสำคัญของผู้เรียน และสาระการเรียนรู้
ข้อที่ เจ็ด การปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ การงานอาชีพและเทคโนโลยีและภูมิศาสตร์ ฉบับปรับปรุงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นหน้าที่ของการปรับปรุงหลักสูตรในข้อใด
ตอบค การปรับปรุงหลักสูตรแกนกลาง
ข้อที่ แปด โรงเรียนบ้านหนองไผ่ได้จัดประชุมคณะกรรมการหลักสูตร เพื่อทบทวนและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติและความต้องการของชุมชนทั้งยังพิจารณาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ที่ผ่านมาอย่างรอบด้านจากสถานการณ์นี้การปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษามีวัตถุประสงค์ใดสำคัญที่สุด
ตอบค เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาและบริบทของชุมชน
ข้อที่ เก้า โรงเรียนอนุบาลรุ่งเรืองวางแผนพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาใหม่ เพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศยุคดิจิทัล คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รวมตัวกัน เพื่อเริ่มต้นกระบวนการพัฒนาหลักสูตรจากสถานการณ์นี้ ขั้นตอนแรกของการพัฒนาหลักสูตรควรเป็นข้อใด
ตอบขอ การวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของสถานศึกษาและชุมชน
ข้อที่ สิบ โรงเรียนบ้านป่าหมาก เริ่มกระบวนการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยศึกษาสภาพแวดล้อมของโรงเรียน ความต้องการของผู้ปกครองทักษะจำเป็นของผู้เรียนและแนวนโยบายของภาครัฐจากสถานการณ์นี้ ขั้นตอนที่โรงเรียนดำเนินการในสถานการณ์นี้ เรียกว่าอะไร
ตอบขอ การวิเคราะห์บริบทและความต้องการ
ข้อที่ สิบเอ็ด โรงเรียนวัดบ้านกลางเชิญผู้นำชุมชนผู้ปกครองนักเรียนและครูมาร่วมแสดงความคิดเห็น ในการกำหนดจุดเน้นของหลักสูตรสถานศึกษาจากสถานการณ์นี้ โรงเรียนใช้แนวทางใดในการพัฒนาหลักสูตร
ตอบคอ การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนในการพัฒนาหลักสูตร
ข้อที่ สิบสอง หลังจากวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานเรียบร้อยแล้วโรงเรียนบ้านทุ่งทองได้วางแผนจัดทำโครงสร้างหลักสูตรโดยเพิ่มกิจกรรมทักษะอาชีพและสาระท้องถิ่นเกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นจากสถานการณ์นี้ ขั้นตอนใดที่โรงเรียนดำเนินการอยู่
ตอบขอ การจัดทำโครงสร้างหลักสูตรสถานศึกษา
ข้อที่ สิบสาม ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ร่วมกันออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเชื่อมโยงเรื่องสิ่งแวดล้อมเข้ากับปัญหาน้ำเสียในชุมชน และบูรณาการกับการใช้เทคโนโลยีในการทดลอง คำถาม สิ่งที่ครูดำเนินการในสถานการณ์นี้เรียกว่าอะไร
ตอบขอ การวางแผนการจัดการเรียนรู้
ข้อที่ สิบสี่ หลังจากใช้หลักสูตรสถานศึกษามาเป็นเวลาหนึ่งปีโรงเรียนหนองแสงวิทยาได้จัดประชุมครูและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อทบทวนผลสัมฤทธิ์ของผู้เรียนและข้อเสนอแนะต่างๆเพื่อปรับปรุงหลักสูตรให้ดีขึ้นในปีถัดไปคำถาม กิจกรรมที่โรงเรียนกำลังดำเนินการอยู่คือขั้นตอนใดในการพัฒนาหลักสูตร
ตอบขอการประเมินและปรับปรุงหลักสูตร
ข้อที่ สิบห้า โรงเรียนบ้านโพทองได้วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน พบว่าผู้เรียนขาดความเข้าใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ชาติไทย อีกทั้งจากการสังเกตพฤติกรรมของนักเรียนพบว่าขาดจิตสำนึก ความรักชาติและขาดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย คณะครูจึงมีมติเห็นชอบให้จัดการเรียนรู้ ประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างเข้มข้น และกำหนดเป็นรายวิชาที่ชัดเจนในแผนการจัดการเรียนรู้จากสถานการณ์ดังกล่าวข้อใดกล่าวได้ถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับการจัดการเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์
ตอบค โรงเรียนควรกำหนดให้มีหน่วยการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทยอย่างน้อยหนึ่งหน่วย ตามที่หลักสูตรกำหนด
ข้อที่ สิบหก รายวิชาประวัติศาสตร์กำหนดให้จัดเพิ่มเติมเป็นพิเศษ ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องที่สุด
ตอบคต้องจัดให้มีหน่วยการเรียนรู้เฉพาะด้านประวัติศาสตร์ชาติไทย อย่างน้อยหนึ่งหน่วย
ข้อที่ สิบเจ็ด ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
ตอบคเป็นหลักสูตรที่จัดทำขึ้นเพื่อเป็นกรอบในการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาทั่วประเทศ
ข้อที่ สิบแปด ข้อใดต่อไปนี้เกี่ยวข้องกับรายวิชาเพิ่มเติมตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตอบขอ รายวิชาที่สถานศึกษากำหนดขึ้นเพิ่มเติมจากรายวิชาพื้นฐานเพื่อเสริมความรู้ หรือทักษะตามบริบทของโรงเรียน
ข้อที่ สิบเก้า โรงเรียนบ้านหนองจอกตั้งอยู่ในชุมชนที่มีอาชีพหลักคือการทำเกษตรอินทรีย์ คณะครูพบว่านักเรียนมีความสนใจด้านการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร และมีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีเบื้องต้น โรงเรียนจึงจัดทำรายวิชาเพิ่มเติมชื่อว่าเกษตรอัจฉริยะและการแปรรูปอาหารท้องถิ่น เพื่อส่งเสริมศักยภาพของนักเรียนให้เชื่อมโยงกับบริบทท้องถิ่นและการประกอบอาชีพในอนาคต คำถามจากสถานการณ์ข้างต้นข้อใดกล่าวได้ถูกต้องที่สุดเกี่ยวกับรายวิชาเพิ่มเติม
ตอบคอ เป็นรายวิชาที่โรงเรียนจัดขึ้นตามบริบทและความต้องการของผู้เรียนและชุมชน
ข้อที่ ยี่สิบ สิ่งใดในหลักสูตรที่ช่วยให้เกิดความชัดเจนในการจัดการเรียนการสอน ช่วยให้การเรียนรู้มีลำดับขั้น ลดความซ้ำซ้อนของเนื้อหา และทำให้ครูผู้สอนในระดับชั้นเดียวกันสามารถดำเนินการไปในทิศทางเดียวกันได้
ตอบคอ ตัวชี้วัดและสาระการเรียนรู้รายชั้น ข้อที่ ยี่สิบเอ็ด หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กำหนดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนให้ดำเนินการตามข้อใด ตอบคอ จัดเพื่อส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และพัฒนาทักษะชีวิตของผู้เรียน ข้อที่ ยี่สิบสอง ครูหญิงโรงเรียนบ้านคลองหวายได้เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลังจากที่ได้ร่วมวิเคราะห์และปรับปรุงหลักสูตรใหม่ ครูหญิงรู้สึกว่าได้แนวทางการสอนที่ชัดเจนขึ้น เข้าใจความต้องการของผู้เรียนและสามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละกลุ่ม ได้ดียิ่งขึ้นจากสถานการณ์นี้ข้อใดกล่าวถึงประโยชน์ที่ครูผู้สอนได้รับจากการพัฒนาหลักสูตร ได้ถูกต้องที่สุด ตอบขอ ครูมีแนวทางและเครื่องมือที่ชัดเจนในการจัดการเรียนรู้ตามบริบทของผู้เรียน ข้อที่ ยี่สิบสาม โรงเรียนบ้านแม่เสรียงตั้งอยู่ในจังหวัดที่มีวัฒนธรรมและวิถีชีวิตเฉพาะถิ่น นักเรียนส่วนใหญ่มีพื้นฐานชีวิตที่เกี่ยวข้องกับการทำเกษตรปลูกข้าวและงานหัตถกรรมพื้นบ้าน คณะครู และผู้บริหารโรงเรียนจึงร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชนและผู้รู้ในท้องถิ่นเพื่อพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นที่บูรณาการความรู้ด้านการเกษตรและวัฒนธรรมพื้นบ้านเข้าไปในสาระการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมเอกลักษณ์และทักษะที่สอดคล้องกับบริบทของชุมชนจากสถานการณ์นี้ การพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่นมีวัตถุประสงค์สำคัญที่สุดข้อใด ตอบขอ เพื่อส่งเสริมความรู้และทักษะที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมของชุมชน ข้อที่ ยี่สิบสี่ โรงเรียนสาธิตแห่งหนึ่งได้รับรายงานผลการทดสอบพิซซ่า Programmer for International Student Assessment ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักเรียนไทยมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และการอ่านต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศอื่นๆ คณะครูและผู้บริหารจึงมีมติร่วมกันว่าจะต้องปรับปรุงและพัฒนา หลักสูตรสถานศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล และเน้นพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการสื่อสารที่จำเป็นตามเกณฑ์ของพิซซ่า จากสถานการณ์นี้ข้อใดเป็นเหตุผลสำคัญที่สุด ที่โรงเรียนต้องพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับพิซซ่า ตอบคอ เพื่อพัฒนาทักษะที่จำเป็นของผู้เรียนให้สามารถแข่งขันในระดับนานาชาติได้
ข้อที่ ยี่สิบห้า โรงเรียนบ้านบัวหลวงได้รับผลการทดสอบพิซซ่า พบว่านักเรียนยังขาดทักษะที่จำเป็นในการวิเคราะห์และแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ทำให้คณะครูและผู้บริหารต้องเร่งพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาใหม่ โดยเน้นสาระและกิจกรรมที่ส่งเสริมทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหา และการใช้ความรู้ในชีวิตจริง คำถาม สาระหรือทักษะใดถือเป็นสาระที่สำคัญที่สุด ที่ควรเน้นในการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับผลการทดสอบพิซซ่า
ตอบขอ การพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาและการประยุกต์ใช้ความรู้
ข้อที่ ยี่สิบหก โรงเรียนบ้านป่าแดงได้รับรายงานผลการทดสอบพิซซ่า ซึ่งแสดงให้เห็นว่านักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ต่ำในด้านคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และการอ่าน คณะกรรมการหลักสูตรจึงได้ร่วมกันพิจารณาพัฒนากลุ่มสาระการเรียนรู้ที่สำคัญ เพื่อเสริมสร้างทักษะที่จำเป็นสำหรับการแก้ปัญหาและการคิดวิเคราะห์ตามเกณฑ์ของพิซซ่า จากสถานการณ์นี้ ข้อใดเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุด ที่ควรได้รับการพัฒนาในหลักสูตรเพื่อสอดคล้องกับผลการทดสอบพิซซ่า
ตอบขอ คณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์และการอ่าน ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด โรงเรียนบ้านท่าเรือได้รับรายงานผลการสอบโอเน็ต ชั้นป หก พบว่านักเรียนมีผลคะแนนต่ำในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นกลุ่มสาระหลักที่วัดความรู้พื้นฐานและทักษะสำคัญของผู้เรียน โรงเรียนจึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้เน้นกลุ่มสาระเหล่านี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนและเตรียมความพร้อมนักเรียนสำหรับการสอบ จากสถานการณ์นี้ ข้อใดเป็นวิธีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับครูในการพัฒนาหลักสูตรเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบโอเน็ตในปีการศึกษาถัดไป
ตอบ ข ปรับปรุงและออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นทักษะสำคัญตามกลุ่มสาระหลัก
ข้อที่ ยี่สิบแปด โรงเรียนบ้านท่ามะปรางได้รับรายงานผลการสอบโอเน็ต ชั้นป หก พบว่านักเรียนมีผลคะแนนต่ำในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นกลุ่มสาระหลักที่วัดความรู้พื้นฐานและทักษะสำคัญของผู้เรียน โรงเรียนจึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้เน้นกลุ่มสาระเหล่านี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนและเตรียมความพร้อมนักเรียนสำหรับการสอบโอเน็ตในปีการศึกษาถัดไปจากสถานการณ์ข้างต้น ข้อใดเป็นเหตุผลสำคัญที่โรงเรียนต้องพัฒนาหลักสูตรกลุ่มสาระการเรียนรู้ในชั้นป หก
ตอบคอเพื่อเสริมสร้างความรู้และทักษะในกลุ่มสาระที่มีผลต่อคะแนนโอเน็ต
ข้อที่ ยี่สิบเก้า โรงเรียนบ้านท่ามะปรางได้รับรายงานผลการสอบโอเน็ตชั้นป หก พบว่านักเรียนมีผลคะแนนต่ำในกลุ่มสาระคณิตศาสตร์ ภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็นกลุ่มสาระหลักที่วัดความรู้พื้นฐานและทักษะสำคัญของผู้เรียน โรงเรียนจึงมีความจำเป็นต้องพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้เน้นกลุ่มสาระเหล่านี้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนและเตรียมความพร้อมนักเรียนสำหรับการสอบโอเน็ตในปีการศึกษาถัดไปจากสถานการณ์ข้างต้นผลที่คาดว่าจะได้รับจากการพัฒนาหลักสูตรกลุ่มสาระที่สำคัญเพื่อเตรียมสอบโอเน็ตชั้นป หก คือข้อใด
ตอบก นักเรียนจะมีคะแนนสอบสูงขึ้นและมีความเข้าใจเนื้อหาอย่างลึกซึ้ง
ข้อที่ สามสิบ โรงเรียนแห่งหนึ่งได้รับผลการสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษชั้นม สาม พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีคะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศในทักษะการฟังและการอ่าน ทำให้คณะกรรมการพัฒนาหลักสูตรตัดสินใจปรับปรุงหลักสูตรภาษาอังกฤษให้เน้นพัฒนาทักษะการสื่อสารที่จำเป็น โดยเฉพาะการฟังและการอ่านเพื่อเพิ่มความพร้อมในการสอบและการใช้ในชีวิตจริงจากสถานการณ์ข้างต้น เหตุผลใดเป็นเหตุผลสำคัญที่สุดที่ต้องพัฒนาหลักสูตรวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นม สาม ตอบขอ เพื่อเพิ่มทักษะการฟังและอ่านที่เป็นจุดอ่อนในการสอบโอเน็ต ข้อที่ สามสิบเอ็ด โรงเรียนบ้านป่าสามัคคีได้รับผลการสอบโอเน็ตวิชาภาษาอังกฤษชั้นม สาม พบว่านักเรียนส่วนใหญ่มีคะแนนต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศในทักษะการฟังและการอ่าน ทำให้คณะกรรมการพัฒนาหลักสูตรตัดสินใจปรับปรุงหลักสูตรภาษาอังกฤษให้เน้นพัฒนาทักษะการสื่อสารที่จำเป็น โดยเฉพาะการฟังและการอ่านเพื่อเพิ่มความพร้อมในการสอบและการใช้ในชีวิตจริงจากสถานการณ์ข้างต้น วิธีการใดเหมาะสมที่สุดในการพัฒนาหลักสูตรภาษาอังกฤษเพื่อเตรียมสอบโอเน็ตชั้นม สาม ตอบก ใช้วิธีการสอนที่เน้นการฝึกฟังและอ่านเชิงวิเคราะห์ผ่านกิจกรรมที่หลากหลาย ข้อที่ สามสิบสอง โรงเรียนแห่งหนึ่งปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาเพื่อรองรับความต้องการของชุมชนโดยเพิ่มวิชา ทักษะชีวิตและอาชีพท้องถิ่น แต่ไม่อ้างอิงมาตรฐานการเรียนรู้จากหลักสูตรแกนกลางระดับชาติเลย ถามว่าแนวทางนี้ถูกต้องหรือไม่ ตอบขอไม่ถูกต้องเพราะต้องอ้างอิงหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อที่ สามสิบสาม ผู้บริหารโรงเรียนกำลังจัดทำโครงสร้างเวลาเรียนรายวิชาใหม่ โดยลดเวลาเรียนวิชาคณิตศาสตร์ลง เพื่อเพิ่มกิจกรรมเสริมทักษะการกระทำนี้ควรพิจารณาตามกฎหมายหรือระเบียบใด ตอบคหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้อที่ สามสิบสี่ โรงเรียนต้องการเปิด หลักสูตรทวิศึกษา ร่วมกับสถานประกอบการแห่งหนึ่ง ซึ่งให้นักเรียนเรียนสลับกับการฝึกงาน หากครูต้องการวางแผนหลักสูตรให้ถูกต้องตามกฎหมาย ควรยึดหลักการตามข้อใด ตอบกต้องได้รับอนุญาตจากสพฐและจัดทำหลักสูตรร่วมกันกับสถานประกอบการ ข้อที่ สามสิบห้า คณะครูในโรงเรียนกำลังถกเถียงกันเรื่อง ใครมีอำนาจรับรองหลักสูตรสถานศึกษา หากท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน ควรยึดตามกฎหมายใดในการตัดสินใจ
ตอบงอ ระเบียบสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานว่าด้วยหลักสูตรสถานศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ข้อที่ สามสิบหก โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งจัดหลักสูตรเฉพาะทางโดยเน้นสเต็มและไม่มีการสอนวิชาพื้นฐานเช่น ประวัติศาสตร์หรือหน้าที่พลเมืองเลยสำนักงานเขตตรวจพบและแจ้งให้แก้ไข แนวทางการดำเนินการของเขตพื้นที่ถูกต้องหรือไม่ เพราะเหตุใด
ตอบ ข ถูกต้อง เพราะโรงเรียนต้องจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของชาติ
ข้อที่ สามสิบเจ็ด โรงเรียนภูเขาแก้วเป็นโรงเรียนในพื้นที่นวัตกรรม ผู้อำนวยการต้องการปรับหลักสูตรสถานศึกษาให้เน้นทักษะชีวิตของชุมชน ท้องถิ่น และลดสัดส่วนเวลาในบางกลุ่มสาระตามบริบทของนักเรียน การดำเนินการเช่นนี้ถูกต้องหรือไม่
ตอบงอ ถูกต้องเพราะโรงเรียนพื้นที่นวัตกรรมมีสิทธิจัดทำหลักสูตรตามบริบทของตนเอง
ข้อที่ สามสิบแปด โรงเรียนชุมชนวัดโพธิ์ทองเข้าร่วมพื้นที่นวัตกรรม และกำลังจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาใหม่ ผู้อำนวยการโรงเรียนต้องการทราบว่าหน่วยงานใดมีบทบาทสนับสนุนและกำกับการจัดทำหลักสูตรเฉพาะของโรงเรียนได้โดยตรง
ตอบคอ คณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาระดับจังหวัด ข้อที่ สามสิบเก้า ในการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาใหม่ของโรงเรียนวังน้ำใสผู้อำนวยการโรงเรียนตั้งคณะกรรมการสี่ฝ่าย ได้แก่ฝ่ายบริหารครูนักเรียนและตัวแทนชุมชนการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสียลักษณะนี้ สอดคล้องกับหลักการใด
ตอบขอ หลักการสร้างความร่วมมือของชุมชนในการพัฒนาโรงเรียน
ข้อที่ สี่สิบ ในระหว่างการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาใหม่ โรงเรียนบ้านสันเขื่อนพบว่าครูบางคนไม่มีความรู้ เรื่องการออกแบบหน่วยการเรียนรู้แบบข้ามวิชา Interdisciplinary Learning สถานการณ์นี้การดำเนินการใดควรทำเป็นลำดับแรก
ตอบคอ จัดกระบวนการ พี แอล ซี หรือโค้ชชิ่งร่วมภายในโรงเรียน
ขอบคุณที่รับชม ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อรับข้อสอบชุดใหม่ก่อนใคร สวัสดีค่ะ